สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดนะคะ เช้าๆตื่นมาเช้าๆนี่เจอบรรยากาศ เวลานี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าเกือบจะ7 โมงแล้วนะคะดูภาพบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนาแห่งนี้นะคะ ไปหมดแล้วนะคะ ข้าวค่ะ วันเดียว เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ใช้รถไถนะคะ เก็บเกี่ยว ดูภาพบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นกบินอยู่ไกลๆนู่น มาแล้วนะคะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ สวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ดูค่ะ นกบินกันเป็นฝูงเลยนะคะ ออกจากรังทำมาหากิน สวยงามมากค่ะพี่น้อง ช่วงเวลาเช้าๆนี่นะคะ ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ ดูค่ะ ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงาม ท้องฟ้า ยามเช้าๆนี่นะคะ ดูฝูงนกนะคะ บินว่อนมาให้ชมกันเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ดูภาพบรรยากาศเช้าๆไปด้วยกันเลยนะคะ ช่วงประมาณตอนประมาณตี 4นะคะ ฝนตกอยู่นะคะพี่น้อง วันนี้นะคะ วันที่ 5 ค่ะ เดือนพฤศจิกายน 2024 ดูท้องทุ่งนานะคะ สวยงามมากค่ะ ข้าวก็เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อย ฝนตกตอนตี 4นะคะ ช่วงตี 4แต่ตอนนี้ก็ หยุดตกไปแล้วค่ะ ปริมาณน้ำฝนก็ เอา ก็ได้หนึ่งถัง ถังแบบ พอดีพอดีค่ะ ดูนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่แบบ หมอกควันขึ้นจางๆมีนกบินว่อน รับกับแสงแดดที่กำลัง ลำไรลำไรเริ่มจะออกมานะคะพี่น้อง อันนี้เป็นยามเช้านะคะเช้าตรู่นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจากขอบเขานู่นนะคะ ภาพบรรยากาศก็โดยประมาณนี้ยามเช้าๆ เหลือแต่ตอข้าวแล้วนะคะพี่น้อง เขาเรียกตอข้าว สั่งข้าวใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสายๆก็จะมีคนมาเก็บเอา เศษฟางข้าวเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บกันใส่รถไป เขาจะเอาไปทำเป็นก้อน สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วขายให้กับ สถานที่ เหมือนกับเขาจัด เป็นร้านอาหาร หรือจัดเป็นแบบตั้งแคมป์อะค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยว ก็จะเอาฟางข้าวเศษฟางข้าวนี่แหละค่ะ ที่กองกองอยู่นี้แล้วเขาจะเอาไปเยอะๆแล้วก็เอาไปม้วน ให้มันเป็น กลมๆเป็นเหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ดูนะคะ ดีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีกันยามเช้าๆเนี่ยค่ะนำภาพบรรยากาศสวยๆมาให้พี่น้องได้ดูกันนะคะ แจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แจ๋มดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะพี่น้อง ดูภาพบรรยากาศตอนเช้าๆไปด้วยกันเลยค่ะ